สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกับอู๋นำไชยเด้อครับผม มื้อนี้เนาะครับก็มาด่วนๆเลยครับ แอดแสงเดือนครับ รอบนี้เพิ่นให้สิบหน่วยบนเด้อครับผมบ่แม่นสิบหน่วยล่างครับสิบหน่วยล่างก็ตามมาแล้วเนาะครับท่านผู้ชม แอดแสงเดือน อี พี ที่สามครับท่านผู้ชม ก่อนอื่นครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีครับที่ส่งแนวทางตัวเลขมาให้อู๋นำไชยครับ ฮะ
สวัสดีครับพ่อใหญ่แม่
ครับผม
พ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทางบ้าน อู๋นำไชยนะครับ
โอ้น้องพี่ครับ ยับเข้ามาใกล้ๆกันนะพี่ เอามื้อนี้จะพาอ้ายไปไสก่อ
เป็นจุดชมวิวงามๆ
จุดชมวิวงามๆติพี่
ครับ
โอ้ฮ้อนบ่พี่คือไปอยู่หม้องหั้น
ฮ้อน
ฮ้อนขนาดเลยครับมื้อนี้ครับท่านผู้ชม แต่มื้อคืนออกหนาวๆอยู่ครับ มื้อนี้ก็ มาตามแนวทางแอดแสงเดือนครับ นี่แหละครับ ขอบคุณแอดแสงเดือนนะครับ ที่นำแนวทางข้อมูลมาแบ่งปันท่านผู้ชมทางช่องทุกท่านครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้อู๋นำไชยเด้อครับผม ผมกะสิปรับปรุงพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆครับที่ท่านผู้ชมบอกสอนอู๋นำไชยครับ ก็สู้ๆกันไปงวดต่องวดเนาะครับ เดี๋ยววิวที่น้องพี่จะพาไปบ่รู้ว่าสิงามหรือเป็นจั่งใด ต้องไปลองเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเพราะว่า น้องก็ไปนาดูครับอู๋นำไชยก็อัดคลิปอยู่หม้องนาเจ้าของแล้วก็ กลับบ้านได้ตัดคลิปส่ำนี้เด้อครับผม เมื่อวานน้องก็ไปกรีดยางไปเบิ่งให้ปุ๋ยมันจั่งซี้เนาะครับก็เห็นหม้อง น่าจะงามก็เลยมาบอกอ้ายว่าหม้องนี้เป็นตาถ่ายคลิปงามเนาะให้ท่านผู้ชมหรือ เอฟ ซี เบิ่งเป็นตา สบายหูสบายตาเนาะครับท่านผู้ชมจั่งใดก็ฝากติดตามผมแหน่เด้อครับนี่แหละครับ ที่จะพาไปถ่ายเบิ่งนี่ก็เป็นคลิปของอาจารย์ยอดเด้อครับท่านผู้ชมจะเป็นคลิปที่สี่ครับ มื้อนี้ลงสี่คลิปไปเลยครับท่านผู้ชม แขนๆไปเลยครับ ตัดคลิปแบบรัวๆแล้วก็ลงให้ท่านผู้ชมอย่างรวดเร็วทันใจเด้อครับผม ผิดพลาดหม้องใดก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมทางช่องทุกท่านเด้อครับ ผมก็สิแก้ไขขึ้นไปเรื่อยๆเด้อครับให้อดทน ให้ความพยายาม หลากหลายเซียนเข้ามาใหม่ๆครับท่านผู้ชม ก็ เป็นกำลังแรงใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมแหน่เด้อครับ เซียนเพิ่นก็ ติดต่อเข้ามาหลายคนแล้วเด้อครับผมไผมีแนวทางเด็ดทางดังก็ แอดมาได้ครับผม เอาน้องพี่
ครับ
เอากระเป๋ามาให้อ้ายกันนะ โอ้ นี่ครับ น้องพี่ครับท่านผู้ชม โอ้ มาเล่นนำอ้ายครับ นี่แหละครับ ผมจะ มาไล่เบอร์โทรให้ท่านผู้ชมฟังอีกครั้งหนึ่งเนาะครับ เพราะว่า เดี๋ยว ท่านผู้ชมที่ติดตามใหม่ๆจะบ่รู้จักเบอร์อู๋นำไชยเนาะครับ ผมจะไล่เบอร์ให้ท่านผู้ชมเบิ่งอีกครั้ง ได้ครับผม ถ้ามีที่เด็ดที่ดังเนาะครับ มาได้เลยครับผม ผมยินดีนำเสนอครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ ติดต่อเบอร์นี้ได้เลยครับ หรือจะ add ไอ ดี ไลน์กับเบอร์นี้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมไล่ฟังเด้อครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง สาม เก้า ครับท่านผู้ชม เอาฟังกันอีกรอบครับท่านผู้ชม ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง สาม เก้า ครับ ถ้ามี แนวทางเนาะครับมาแบ่งปันท่านผู้ชมทางช่องทุกท่านเนาะครับกะ add ไอ ดี ไลน์หรือว่าโทรมาเบอร์นี้ได้เด้อครับ ผม อาจะรับสายตลอดครับท่านผู้ชม เอานี่แหละครับ แนวทางตัวเลขกะหลากหลายเซียนหลากหลายสำนักเนาะครับ เข้ามาเรื่อยๆครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับ นี่แหละครับ เอาผมจะให้เบิ่งตั้งแต่งวดเก่า ไปจนฮอดงวดใหม่เด้อครับสำหรับของแอดแสงเดือนครับ มื้อนี้ก็เป็น อี พี ที่สามนะครับท่านผู้ชม เอาเบิ่ง สิบหน่วยล่างก่อนนะครับท่านผู้ชม สิบหน่วยล่างครับ นี่ครับผมสิบหน่วยล่างแอดแสงเดือนครับ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับแนวทางตัวเลขครับสิบหน่วยล่างเลขออกสามหกครับท่านผู้ชม นี่ครับติดหกอยู่นะครับท่านผู้ชม ครับ สิบหน่วยล่างมีหลักสิบกับหลักหน่วยล่างครับเขาหลักหน่วยครับผม หลักสิบสามยังบ่มีนะครับอยู่นี่ครับ เอา นี่ครับ สิบหน่วยล่าง งวดไม่ล่าสุดครับผม อี พี ที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ สิบหน่วยล่างแอดแสงเดือนครับสิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ อันนี้เป็นหนึ่งเมษายนครับท่านผู้ชม งวดนี้สิบหน่วยล่างแปด เก้า หนึ่ง สองครับท่านผู้ชมนี่แหละครับเน้นๆครับฝากติดตามให้ผมนำเด้อครับท่านผู้ชม เอามาเบิ่งแต้มล่างแอดแสงเดือนครับงวดก้อนครับท่านผู้ชม งวดก้อนเพิ่นกะเดินดีครับนี่ครับเข่าเก่าเด้อครับท่านผู้ชมแต้มล่างครับ อี พี ที่สองนะครับท่านผู้ชมของแอดแสงเดือนครับ นี่ครับ งวดใหม่ครับท่านผู้ชม งวดใหม่ครับของแอดแสงเดือนแต้มล่างครับหนึ่งหกเจ็ดแปดครับงวดเก่าหนึ่งสี่หกเก้าครับ แต้มล่างเพิ่นนี่หนึ่งขึ้นก้อนตลอดนะครับเดี๋ยวต้องรอเบิ่งครับท่านผู้ชม เบิ่งไปเรื่อยๆครับ เห็นครับกะ อี พี ที่สองครับ ครับเลข แต้มล่างของเพิ่นนะครับอูน้ำไส้กะเขียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อครับผมสถิติเนาะครับกะเดินดีเขามาหลายงวดครับ นี่ครับงวดหนึ่งเมษากะเขียนไปที่เรียบร้อยแล้วครับ รอวันที่สิบหกเมษายนครับหนึ่งหกเจ็ดแปดนี่แหละครับ รอดูออกตัวไหน ตามต่อติดตามให้ผมด้วยนะครับท่านผู้ชมนี่แหละครับ เอา ล่อตอนนี้ล่อแค่ บนเก่าสุดเด้อครับท่านผู้ชมบนเก่าสุดท่านเดมาครับผมบนเก่าสุดของแอดแสงเดือนถือว่าแม่นเนาะครับปกติเพิ่นจะตัดให้เหลือสี่สุดอีกเด้อครับผม นี่แหละครับ มื้อนี้ก็ มีสาม อี พี ครับน่า บนเก่าสุดน่าจะเป็น อี พี ที่ สี่ครับท่านผู้ชม อี พี ที่สามกำลังจะนำเสนอตอนนี้แหละครับ เอามาเบิ่ง อี พี ที่สามครับท่านผู้ชม นี่ครับสิบหน่วยบนครับผม อันนี้เป็นสิบหน่วยบนนะครับสิบหน่วยล่างกะลงไปแล้วครับ นี่แหละครับสิบหน่วยบน ห้า หก เจ็ด แปดครับของแอดแสงเดือนนะครับท่านผู้ชม สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับนี่แหละครับ แคปหน้าจอเอาได้เลยครับท่านผู้ชมพิจารณาในการรับชมรับฟังเบิ่งเอาเด้อครับผม แนวทางก็หลากหลายเซียนหลากหลายสำนักเข้ามาเนาะครับ นี่แหละครับ กดไลค์กดแชร์คนละไลค์คนละแชร์ให้ผมเด้อครับผมจะแก้ไขพัฒนาที่ท่านผู้ชมบอกสอนแนะนำเนาะครับ อี พี กับอูน้ำใส่กับใส่ท่านผู้ชมเรียบร้อยเด้อครับผมยังบ่ค่อยลืมเนาะครับขอบคุณท่านผู้ชมเด้อครับ วันนี้ลมก็แห้งเติบเด้อครับท่านผู้ชม บรรยากาศ สีออกร้อนๆครับ ลมร้อนเด้อครับท่านผู้ชมบ่แม่นลมเย็นครับ นี่แหละครับ สิบหน่วยบนครับ เพิ่นจะให้เลข เด่นอย่างเดียวครับผมห้า หก เจ็ด แปดครับอันนี้เป็นบนนะครับท่านผู้ชมล่างลงไปแล้วครับ เอารอติดตามตอนต่อไปครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เนาะครับอูน้ำไส้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีครับที่ส่งแนวทางตัวเลขข้อมูลมาแบ่งปันท่านผู้ชมทางช่องเนาะครับ ขอบคุณแอดแสงเดือนครับที่มี แนวทางตัวเลขมาแบ่งปันให้พ่อพี่น้องได้รับโชครับลาภมันหมานนำกันเนาะครับ สู้ๆกันไปงวดต่องวดครับท่านผู้ชม ผมก็อวยพรให้ท่านผู้ชมทางช่องทุกท่านเด้อครับให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรงครับผม มันหมานนำกันครับก็เป็นแนวทางตัวเลือก ให้ท่านผู้ชม เบิ่งเป็นแนวทางสิบหก เมษายนหกสิบแปดได้ครับผมมันหมานนำกันครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ